สบายมาก สบายสุดๆอย่านะ อย่านะ ไป ปิด โกโก้ ไปเลย ไปได้ โอ้ย เฮ้ยเสียงมีเสียงมีเสียง
มีเสียงด้วย
มันติดเหรอ
มันพาทีมเราเจ๊งแน่เลยวะ
อยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมา outing ให้ฟิน